อีก
แค่ตั้งตรงนี้
เปลี่ยนสายพานใหม่หมดเลยมั้ง
อืม
อีก
ฮะตึงเลยนะ
นะไอ้รุ่นใหญ่ทำไมมันใช้เครื่องของมิตซู
อยู่มือซูมาเลย
อืม มิตซูบิชิ
ตึงไหม จับดูอ่ะเธอรู้
ไม่รู้ไงผมไม่รู้ถึงได้เรียกให้มาถามเนี่ย เดี๋ยวใส่ไปตึงจัดขาดขึ้นมาอีก
อีก
อีกจังเลย
ทำไมสายพานเล็กเตะ ร่องอันนี้ทำไมมันใหญ่เตะ
ไม่รู้ ป๋าซื้อมา ป๋าอีกแล้ว
พอป่ะ
พอแล้ว
ใกล้ๆนี้
เกือบเสียตังค์แล้วเมื่อกี้เจอด่านใหญ่ ดีนะหลบทัน โอ้
ตึงยังสะพานขึ้น
แล้วทำไมร้อนแฮะ
ก็เข้าลง
บอก
ก็เนี่ยดูนะ โดนนั่งลุดเลย
งานที่อื่น เออ นั่นแหละงั้น
หาที่เกาะแป๊บไม่ได้ ทางมือตรงนี้ ตึงยัง
อีก อีก
ต้องให้มันใส่น็อต เออใส่น็อตแกคลายได้ อีกไหม เดี๋ยว
เดี๋ยวแป๊บนึง
รอ
คันเอะ บอกคันนี้เด้อ
ตึงไหม
เอาไปบงการ
คันเซ
อีก
เบอร์นะ
สายโทรสิบสอง
เบอร์การแค่นะ
อีกนิดนึงนะ
ฮะ
การมวยเนี่ยบ่
อืม เบอร์ไปสูบพาเหยนัดกี่คันเอะ
เดี๋ยวนะ หลุดหลุดหลุด
มันสั้นไปบ่
มา งัดตันบาน โอ้ฮับปลาดานทมให้มัน จะเมียนดานเตราติเนาะ
ตัวนี้นะ
เข้าไป
<laughs> สตอไว้เฉย
แต่ไอ้เส้นเก้าเนี่ยมันลอยมันบินอันนึงนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เบี้ยว โอ้มันเบี้ยวดิ
เนี่ยเส้นไหนเนี่ยบินอะ
เฮ้ย
มันบิดไปนู่น
ทำไมมันบิดอย่างเงี้ย
แสดงว่าบูทแล้วถ้าบิดอีก
บูทเลยเนี่ย
แต่ว่ามันจะมีตัวเมีย
เมื่อกี้ได้คายบูทได้คายดอลลาร์ไหม เนี่ยตัวนั้น
ไม่ได้ขาย
เนี่ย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 
ขายตัวเดียวเนี่ยตัวเนี้ย
เนี่ยไอตัวเนี้ย
ไร
ไม่ได้ขายขาย
ลองคายตัวนี้ดูก่อนดิ
ขายตัวนี้
คายให้มันหย่อนก่อนอะ
ฮะ
แล้วจะโยกดูไดหน่อย
อืม
อาจารย์ทดลองกัน
เออที่นู่น
แบบนี้ไม่นานแล้วนี่สายพาน
ที่ก็ซ่อม
ไปเหมือน
กินสายพาน
เหมือนวาเลนไทน์ใช่ไหมพี่
เออ มันวาเลนไทน์อ่ะช่างเสือแต่ใส่บูทให้อ่ะ
ขาดหมด
จบเลย
นี่บอก
ฮะเอองั้นหน่อยเรา ลายใหญ่หนุน
โอเคโอเค
แต่มันต้องถอดสายนี่ออกด้วยได้ไหม
อู้ บุญรอดดัมทีม รถไถบุญรอด
เอ็กอัมกรีน อ่ะอ่ะครับเบอร์เบอร์สิบเก้า
สองห้าศูนย์
สิบเก้า
นะ
เอา สิบเจ็ดนี่ไง
อนุพราเธออยู่
ฮะ
การเนาะราเธอ
นะ
เบอร์อะไร เอาเบอร์อะไร
เพชร
เดี๋ยวเราดูก่อน
สิบเก้า
สิบเก้าเลยสิบเจ็ดไม่เข้าหรอก
ยืนลงกันไหม
อ่ะ
อันนั้นตุ้ยทมเลย
นะ หยับไม่ หยาบใจหยาบ
เราถอดนี่ออกด้วยนะ
มันตาลงไปหยาบใจหยาบ
เนี่ยสายไฟโอ้ เอ้ยสู้ได้ดูไปแล้วเดี๋ยวยกดูดิมันเป็นยังไง
โอ้มันสึกแล้วนะพี่
ไม่บูทก็น็อตเลยเนี่ย
พี่หนุนแหวนเอาก็ได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ไปถอดถอดแบตเตอรี่ออกก่อน
อยู่ในแบตเตอรี่แบตไหน
นี่อยู่นี่ เดี๋ยวมันจะ spark นะพี่
เดี๋ยวครับ
คู่ไปดันไหนอ่ะ
เอาไฟว่ะ
ตรงนี้
นี่หรือเปล่า
ในป่า
โอ้ย
แคบ
ไหนอ่ะ
เห็นไหม
ไม่บอก
ไม่มี
เอา แบตอยู่ไหนล่ะ
แบตเตอรี่หาย
อยู่ข้างหน้ามั่งเหมือนเอ
นี่อยู่ตรงนี้นี่
แม่นบอก เอออยู่นี่
เนี่ย
ทำไมมันอยู่นี่วะ
แบบนี้รุ่นนี้
ฮะ
รุ่นนี้เป็นอย่างนี้เลย เขาย้ายหรือเปล่า แบตเตอรี่หาย
หยาบ
พี่มันหมุนตาม หมุนพี่มันหมุนตามให้เดี๋ยวเราดูสิ
ระวังโดนน้ำสปาร์กด้วย
หมุนไหม
มุนแหละ
มีเวอร์สกายตรงไหน
เจ็ด เอ็กซ์ เอ็กซ์ ลงไปจับตรงนี้ดิเบอร์เจ็ด
ข้างล่างใช่ไหม
นี่เห็นไหม เรามุนดิ
เอาเลยนะ
อ่ะเอออะไรเอา
อู้เนี่ยตกเลยพี่เราจะไว้เสร็จแล้วผมขันให้
เอ็กเอ็ก
ครับเรียกชื่อผมทำไมตู่
เอ็กเอ็กไม่ใช่เอ็กเอ็ก
เออรู้
จะต่อยเลย
นี่
อย่างนี้
บอกไว้เชื่อไหมทงนี้ไปเฉย
ฮะ
พอนะ
เอาเขาบอกพี่เดชบอกว่าเชื่อมเป็นเนาะเขาจะเชื่อมเองเนาะไปเถอะเนาะ
อ้าวเดี๋ยว เฮ้ย น็อต
ครับเราเข้าบวกคนเดียว
เด็กเห็นไหม
ล่วงไปข้างล่างดิ
น็อตมันหล่นไปตรงไหน
ล่วงไปข้างล่างเถอะ
ตรงไหนไม่มี
เอามันล่วงไปข้างล่างแล้ว
นี่มันตกอยู่ตรงนี้แหละแถวๆนี้ใช่ไหม
มันล่วงไปหาพี่เลยพี่
อะไรตก
ตรงนี้ไม่เห็น
อะไร
น็อต
น็อตอะไร
มันมันมาข้างบนไม่ได้หรอก
น็อต นี่มันอยู่ไอ้ช่องเนี้ย เห็นบ่ เบิ่งสิ
นี่
เออ
เนี่ยคาอยู่เนี่ย
นี่คาอยู่ข้างบนนี่
ตรงไหน
โน่นล้วงมา เอ้ยข้างล่างอีก ข้างล่างข้างล่างอีกเออตรงนั้นแหละ
เนี่ยมันคือขาได้พอดีพี่ก็บอกว่ามันตกอยู่ตรงนี้
no
ครับ นะ ลูกน้องใคร
เต็มแล้ว
ดึงเอาเลยแล้ว
เต็มที่เลยเต็มกราฟแล้วตอนนี้น่ะไม่เหลือ
เออ เอ๊ะลงโยกลงโยกนี่
เต็ม
ฮะ
เองมันมันรวมแบบไหน
ไม่เต็ม
อ๋อ
ล่ะ ลงโยกดิ
จะได้หิ้งเลยนะ จะได้หิ้งจะได้หิ้งมันออกมาเลย
มันรวมแบบไหนวะ
ดึงออกไหม
เออดึงออกเลย
ดึงเลย
พี่โยกโยกโยก เบาๆ
เบาเบาเบาระวังหล่นตุ๊บด้วย
จะหลุดแล้วนะ บูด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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จับไว้ดิ จับไว้จับไว้
ตรงไหนตรงไหน
รวมกับตัวไหนอ่ะ
มันบูทมันสึก
วางไว้นั่นแหละเราวางไว้นั่นแหละ ฮะ
บูทมันสึก
ไหน
ลองเอาไอ้น็อตตัวนั้นมาเสียบ
ลุง ลุง
มันใหญ่เกิน
ไม่งั้นเอาแหวนรองนะพี่เอาบูทใส่แล้วเอาแหวนรองฝั่งนี้ ได้ไหม
เสียบดูตัวนี้ดิ
ทีหลัง
หืม
ยกดู อ่ามึงอย่าพึ่งไปเด้อมึงไปนู่นนะ
เดี๋ยวไว้นั่นแหละไว้นั่นแหละไว้นั่นแหละ
นั่นก็รวมทั้งนั้นด้วยเนี่ย
รวมนั่นนี่ คือว่ารวมเลย
หรือว่าน็อตมันเล็กกว่า
อืม
ซื้อน็อตใหม่
มันเล็ก
ต้องเอาน็อตเบอร์ยี่สิบเอ็ด
อันนี้เบอร์อะไรจ๊ะ
สิบเก้า
ก็
เนี่ยมันเล็กไปมั้งเนาะ
ซื้อน็อตขยายอีกพี่
ฮะ
ซื้อน็อตขยาย
มันก็ออกเหมือนเดิมต้น
อันนี้มันสิบเก้าใช่ไหม
ให้มันให้มันเท่าไอ้นี่เลย
อืมฮะ
มันก็ออกเหมือนเดิมต้น
ใช่
นี่
ใช่ไหม
ลงเหมือนเดิมต้น
ยดบ่
หยดอยู่
อันเก่าหรือเปล่า
ไม่รู้
มันมีน้ำคาอยู่เด้อ
เออมีน้ำแฟบดิ
ลองดมดูเด้อน้ำหรือน้ำมัน
คนไม่ใช่หมาใช้ดม
<laughs> ปาตี
เรียบร้อยทาการเนี่ย
วันนี้ราวเลย
จะเต็มกราฟแล้ว
รวมอยู่
ต้องเบอร์ยี่สิบเอ็ดดีกว่าพี่รวมเยอะนะ
อืม
เบอร์ยี่สิบเอ็ดแต่ผมว่าน่าจะพอดีอะ เนาะ
มันจะมีนั่นแหละ
เบอร์ยี่สิบเอ็ดนี้ มีขายอยู่
เนี่ย
ต้องเอาให้เท่ารูนั่นแหละ ฟิตเลย
ยังวะ
ปิดแล้วครับรามเสร็จมาเมื่อกี้ ครับ
เดี๋ยวโทษ
ลงมา มันใช้ด้ามขันแขนขันนะโอ้
หกโมงจะหกโมง
ต้องเอาลูกบล็อก ลูกบล็อกลูกบล็อกไม่รู้ละ
มันน่าจะเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะน่าจะพอดีถ้ามันรวมเยอะ
ต้องเอาลูกบล็อกเดียว เออเนี่ยได้อยู่ เอา
ใช่ไหม
อึด
อันนี้
ใช่
เหมือนเดิมถ้าเวฟไม่ได้
ได้นี่
อืม
เอาตัวนู้นก่อนเดี๋ยวเอาตัวไหนก็ได้เออเอ้ยมันเป็นที่ประแจแจมหลวม
อย่าเถียงกันเด้อสองคนข้างล่างอ่ะ อีกคนหนึ่งก็เต็มกราฟแล้ว โอ้ โหแล้ว
เฮ้ยของเพื่อนเอาไหม
นี่ไม่ใช่มันเบอร์
ไม่เบอร์นี้
เบอร์เก้าเขาแบบแน่นๆหน่อย
ออกแล้วเอา เอาเอาอีกด้านนึงนะขันอ่ะ
<laughs>
อยู่กันมืดมือยังมาขู่กันอีก
อันนี้อันนี้ไง
ครับสำหรับที่นี้บ๊ายบาย
เหมือนกัน